รู้สึกเหมือนว่าจะมีข่าวแล้วก็กระแสที่ค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับสำหรับเกมอย่าง Seven Knights Rebirth ที่กำลังจะเปิดให้เราเนี่ยได้เล่นกันในวันที่ 18 กันยายนนี้นะครับผมใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยก็สามารถไปลงทะเบียนได้นะครับจากฝั่งของ Netmarble หรือในเว็บไซต์เลยนะครับผมแต่ว่าในวันนี้เนี่ยก็จะมาไกด์แล้วก็พูดในส่วนของข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับในส่วนของ 5 ตัวละครหลักๆ ด้วยกันนะครับผมที่เราเนี่ยควรที่จะเริ่มหามาก่อนตั้งแต่ช่วงแรกๆเลย หรือว่าเป็นช่วงเกมเปิดนั่นแหละครับ ตัวละครที่มันเนี่ยจะสามารถพาเราเนี่ยไต่คอนเทนต์ไปได้ไกลมากๆ ทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมเนี่ยสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปชมคลิปนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำ LINE EZ Card ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเกมมือถือราคาถูก หรือเติมเกม Seven Knights Rebirth กับทาง LINE EZ Card เนี่ยก็เตรียมตัวกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันได้เลยนะ เรามาเริ่มกันในส่วนของตัวละครตัวแรกกันก่อนนะครับผมตัวแรกนี่คือไม่รู้ว่าใครเป็น main ใครหรือว่าตัวอวยตัวไหนนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องใช้เนี่ยในส่วนแรกก็คือตัวเทโอตัวนี้เลยนะครับผมเพราะว่าเทโอเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างทำไมเนี่ยเราถึงต้องหามาเป็นตัวแรกนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยคือในส่วนของเกมช่วงแรกๆมันจะมีให้เราเนี่ยได้เล่นพวกผจญภัยตรงนี้นะครับผมหรือว่าทางฝั่งของ arena ที่เราเนี่ยจะต้องมาไล่เก็บแต้มให้มาถึงประมาณสัก 5,000 เพื่อรับของรางวัลต่างๆ อย่างเช่นตัวรางวัลบรรลุพวกนี้นะครับเห็นไหม พอไปถึง 5,000 ปุ๊บเนี่ยหรือว่าแต้ม 4,000 หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็จะแจก ruby มาให้ทีละ 200 300 400 ของแบบเนี้ยสำหรับสายฟรีเนี่ยชอบนักแหละนะครับผมเพราะว่ามันช่วยให้เราเนี่ยมีตัว ruby ตรงเนี้ยเอาไว้เปิดกาชาต่อได้ในอนาคตนะครับแล้วก็ในส่วนของผจญภัยเนี่ยก็สามารถที่จะเคลียร์ monster ได้เร็วมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีแบบ 3 เป้า 2 เป้าหรืออะไรก็ตามแต่นะครับผมตัวเทโอเนี่ยทำได้ค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลย เนื่องจากความสามารถของเทโอ skill นี้นะครับผมจะมีเรื่องของคำว่าทะลุทะลวงอยู่ ทะลุทะลวงเนี่ยก็คือไม่สนภูมิคุ้มกันความเสียหายของเป้าหมายนะครับหรือเอาง่ายๆเลยก็คือมันตีทะลุเกราะนั่นแหละ ตัวนี้จะเป็นตัวละครที่เคลียร์มอนได้เร็วมาก ต่อให้มอนเนี่ยมีเกราะหรือว่ามีโล่ที่มันค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวเทโอเนี่ยก็สามารถที่จะตีทะลุได้เลย แล้วก็จะปรับใช้อัตรา critical เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 100% เลย ซึ่งหลายคนก็คงจะเห็นว่าตัวเทโอถ้าเกิดเราดันขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 6 ดาวแล้วเนี่ย มันจะไม่จำเป็นต้องใช้หรือว่าไม่ต้องหาอุปกรณ์ที่เป็นอัตรา cri เลยนะครับผม ก็คือจะหาแค่ความเสียหาย cri เท่านั้น อัตรา cri เนี่ยไม่ต้องใส่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่าง skill ที่2เนี่ยปรับใช้อัตรา critical เพิ่มเติม 100% ถ้าเกิดว่าเราขึ้นมา 6 ดาวปุ๊บเนี่ย ตัวนี้จะใช้ critical ได้ 100% เลย โดยที่ไม่ต้องมานั่งหาอุปกรณ์ที่เป็น critical ด้วยนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการสร้าง damage แล้วก็เคลียร์มอนเนี่ยได้เร็วมากๆ ในส่วนของ skill ที่2นะครับ นอกจากสร้างความเสียหายแล้วนะครับผม ยังสามารถที่จะลด turn buff ของเป้าหมายลงด้วยนะ อยู่ที่ประมาณ 2 turn เลยนะครับ ตัวนี้หลักๆแล้วผมแนะนำให้ หามาสักประมาณ 2 ดาวก่อน แล้วค่อยหา 6 ดาวต่อก็ได้นะครับสำหรับคนที่งบไม่ค่อยเยอะนะ เพราะว่าเรื่องของกาชาเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าเปิดเนี่ยอาจจะมีโอกาสหลุด rate ด้วยนะครับ ถ้าหลุด rate เนี่ยก็ลั่นไปเกือบ 200 แต่ถ้าเกิดเราได้ตัวไหนสักตัวหนึ่งมาที่เป็นระดับพื้นหลังทองแบบเนี้ยสักตัวหนึ่งนะครับผมมันก็จะเด้งขึ้นมาเป็น100เลย ต่อให้เราเนี่ยยังเปิดไม่ถึง100ก็ตามนะครับ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มอยู่สำหรับคนที่ดวงดีแต่ว่าดีไม่สุดนะครับ ก็คือหลุด rate นั่นแหละ มันก็จะช่วยตรงเนี้ย เพื่อดันต่อให้ครบ 200 นะครับ ก็ไปติ๊กหาตัวแทโอซะเพื่อที่จะ burst damage ในส่วนของการผจญภัยได้ดีมากๆสำหรับตัวนี้นะครับ ในส่วนตัวต่อไปเนี่ยตัวที่ 2 ก็คือทางฝั่งของยอนฮีนั่นเอง ยอนฮีเนี่ยถ้าถามผมช่วงแรกผมว่าไม่ต้องเอาของมาลงเยอะก็ได้นะครับ ก็ให้เป็น main หลักทางฝั่งของแทโอตัวเดียวไปเลย ก็คือเหมือนหาของยัดยัดยัดใส่อัดให้สุดนะครับ สุดเป็นตัวแรกใช้คำนี้แล้วกัน เอาส่วนที่เหลือเนี่ยหรือว่าเหลือกินเหลือใช้แล้วกัน ให้มาทางฝั่งของยอนฮีบ้างก็ได้ เพราะว่ายอนฮีเนี่ยถ้าเกิดเราดันขึ้น 2 ดาวนะครับ มันจะค่อนข้างช่วยเราได้เยอะมากๆเลย และอีกอย่างหนึ่งคือตัวเนี้ยเป็นตัวที่มีอัตรา critical ที่สูงด้วยนะครับ จะได้สร้างความเสียหายเนี่ยได้ค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็นี่ครับมี skill ไม่สนป้องกันด้วยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 40% skill 2เนี่ยนะ แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับยอนฮีเนี่ยก็คือ skill แรกด้วยนะครับ เพราะว่า skill แรกเนี่ยมันทำการโจมตีแบบหมู่ หรือว่าการตีได้ 3 เป้านั่นเองทำให้ศัตรูทั้ง 3 ตัวของเราเนี่ยโดนการโจมตีเวทของยอนฮีหมดเลยนะครับผม และอย่างที่บอกไปเนี่ยตัวยอนฮีเนี่ยมีสถานะหลับไหลด้วย อัตราติดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50% นะครับ โดนไปเนี่ยก็หลักๆเลยคือ 2 turn ด้วยกัน ถือว่าค่อนข้างดีในกรณีที่เราเนี่ยช่วยในเรื่องของแทโอโจมตีนะครับผมก็คือมันโดนศัตรูทั้งหมดนะครับ เป็นพวกตีหมู่ในช่วงแรกอะผจญภัยเอาแบบว่าไม่ต้องอยู่ในโหมดฝันร้ายนะ เอาโหมดธรรมดาก่อนเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วนะครับสำหรับตัวละครที่มันมีตีหมู่อะไรประมาณนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ passive เนี่ยมันก็จะเพิ่มพลังโจมตีเวทแบบตลอดเวลาด้วยให้กับพันธมิตรทั้งหมดนะก็ถือว่าค่อนข้างใช้งานได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นมาเป็น 6 ดาวนะครับจะดีมากๆเลยเพราะว่ามันเพิ่มปริมาณความเสียหายเวทไปถึง 35% ต่อเนื่องประมาณ 3 turn ด้วยกัน ส่วนตัวต่อไปเนี่ยตัวที่ 3 นะครับผมตัวนี้ผมค่อนข้างชอบมากๆเลยนะก็คือเมลคลีนะครับผมเมลคลีเนี่ยรู้สึกเหมือน จะเป็นเขาเรียกว่า debuff ละกัน เหมือนเป็นตัวที่เอามาใส่ให้ทีม แล้วก็ โยน debuff ใส่ให้ศัตรูอะไรประมาณนี้นะครับลดคิวเอาไว้ลงพวกหอคอยได้นะครับผมเพราะว่ามอนหอคอยในช่วงแรกๆก่อนที่มันจะปรับเนี่ยมันจะมีต้านทานเยอะอยู่ประมาณสัก 80 เลยนะครับผมก็เลยเอาตัวพวก debuff เนี่ยมาใส่เพื่อที่ช่วยให้เราเนี่ยเคลียร์มอนได้ไวขึ้น อย่างเมลคลีตัวนี้นะครับผมก็สามารถช่วยได้ เพราะว่ามันจะมี skill อย่างที่บอกไปก็คือลดคิวนั่นแหละครับผมแล้วก็ทำให้เราเนี่ยโจมตีแรงขึ้นด้วย อย่าง skill ที่2เนี่ยเห็นไหมมันจะมีเขียนว่าลดปริมาณฟื้นฟูนะครับอยู่ที่ประมาณ 44%เลย อันนี้คือโดนศัตรูทั้งหมดด้วยนะครับความเสียหายประมาณ 2 ครั้ง เท่ากับ 60% ของพลังโจมตีเวทของเรา อันนี้ยิ่งถ้าเกิดว่ามียอนฮีอยู่ด้วย buff เวทขึ้นมาก็อาจจะเพิ่ม damage ไปได้อีกนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือ skill เนี่ยครับทวนกระแสพลังเวทเนี่ยเมื่อถูกศัตรูโจมตีเข้าเป้านะครับขนาดมีเอฟเฟกต์อยู่เนี่ยจะได้รับความเสียหายเท่ากับ 15% ของเลือดนะสูงสุดของเป้าหมายก็คือประมาณไม่เกิน 90% ของพลังโจมตีผู้ไล่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องอยู่เหมือนกันสำหรับทวนกระแสพลังเวทแล้วก็ลด heal หลักๆที่ใช้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีสถานะพรด้วยที่เหมือนหลายๆคนอาจจะต้อง ไปหาหินแล้วก็เอามา up ขึ้นมาความเสียหายที่ได้รับ 1 ครั้งเนี่ยไม่เกิน 25 ของ HP สูงสุด อันนี้มันดียังไงก็คือตัวเมลครีเนี่ยมันบางนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราโดน damage แรงๆเข้าไปเนี่ย อาจจะทำให้ตัวนี้มันยืนได้ไม่นานก็ได้ หลักๆเลยถ้าไม่ได้ใส่นะรู้สึกเหมือนจะประมาณ 40 up เลยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ตรงเนี้ยก็คือโดนแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย แต่นี่คือลดไปก็ถือว่าเยอะนะ ถือว่ายื้อให้เราได้สัก 2-3 แมตช์นั่นแหละครับ ถือว่าช่วยได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับตัวนี้ และส่วนตัวที่ 4 นะครับผมก็คือทางฝั่งของวาเนซ่านั่นเอง ซึ่งวาเนซ่าเนี่ยมันมีดียังไงนะครับผมก็คือทางฝั่งของตัวเมลคีเนี่ยมันเพิ่ม debuff มาให้แล้วใช่ไหมเราต้องการตัวลดเกราะเพิ่มอีก1คนนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ตีได้เข้าเนื้อมากขึ้น ก็คือเทโอมันตีไม่สนอยู่แล้ว แต่เราเนี่ยต้องใช้ตัวอื่นในการโจมตีด้วยนะครับ ก็จะให้ทางฝั่งของตัววาเนซ่าเนี่ยเข้ามาตีหรือว่าเข้ามาลดเกราะศัตรูนั่นเอง แค่วาเนซ่าเนี่ยเข้าไปยืนเฉยๆนะครับ ยืนดื้อๆเนี่ยก็โดนเข้าไปแล้วนะครับ ลดพลังป้องกันอยู่ที่ประมาณ 24% อันนี้ก็ถือว่าช่วยในเรื่องของการทำให้ศัตรูเนี่ยบางลงด้วยนะครับผม แล้วก็คุ้มกันความเสียหายทั้งหมดเหมือนเป็นอมตะเลย ก็คือในช่วงสถานะ 3 turn แรกเนี่ยคือไม่โดน damage เลยนะครับ ถือว่า easy ชิลๆเลยสำหรับตัวนี้ แล้วก็เพิ่มความเสียหายเวทด้วยประมาณ 24% นะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือไม่ได้บวกดาวเยอะด้วยนะครับผม เอาแบบธรรมดาธรรมดาได้แหละ ถ้าเกิดว่าเรามีดาวเยอะมันก็จะขจัด buff 2 อันให้ด้วย ถ้าเกิดเราขึ้นมาเป็น 2 ดาวได้นะครับ ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างดี แล้วอย่างหนึ่งคือ skill มันศัตรูมันตี 3 เป้า ตี 4 เป้านะครับ ค่อนข้างเยอะนะ เลยทำให้วานิซ่าตัวเนี้ย โดดเด่นในเรื่องของการเล่นแบบทีมผจญภัย หรือว่าเล่นเอาไว้ฟาร์มดันนะครับ ในช่วงแรกๆนั่นแหละ สิ่งที่จำเป็นต้องมีก็ ประมาณ 4 ตัวนี้ ส่วนตัวที่ 5 เนี่ยผมนับรวมตัวที่ 6 ไปด้วยแล้วกันนะครับผม ก็คือทางฝั่งของอีวานแล้วก็ยูอินะครับ อันนี้ผมนับรวมให้ในกรณีแรกที่เราเนี่ยยังไม่มีตัวละครเยอะมากขนาดนั้นนะครับ ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของการ stun แล้วก็เสกโล่ให้ได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่เราเนี่ยรับ damage จากมอนหรือว่าดันอะไรพวกนี้ไม่ค่อยไหวนะครับ ก็สามารถเอาตัวนี้ไปยืนได้ อย่างตัวยูอิเนี่ยก็ช่วยเหมือนกันนะครับ มัน heal ได้ แล้วก็ชุบได้ด้วยนะ แล้วก็รู้สึกเหมือนจะ คุ้มกันสถานะเผาไหม้ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เลยถือว่าค่อนข้างดีกับพวกมอนประเภทเผา ถือว่าแจ่มเลยนะครับผมสำหรับ 2 ตัวนี้สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ